สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับโอเคเรามากันที่ประเด็นในเรื่องแรกกันก่อนนะครับเนื่องจากว่าแมนยูเนี่ยมีโปรแกรมจะพบกับ Nottingham Forest เวลาตีสามนะครับก็คือในช่วงเช้ามืดคืนนี้นี่แหละนะฮะก็คือเข้าเช้าวันถัดไปนะครับแล้วก็จะมีคู่ระหว่าง chelsea พบกับบอร์นมัธด้วยนะครับเรื่องของความพร้อมเนี่ยนะครับเอ่อในรายของผู้เล่นบางรายเนี่ยอาจจะมีการพร้อมกลับมาลงเล่นนะอย่างเช่นในรายของแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยตอนแรกเนี่ยมีอาการป่วยถูกไหมครับแต่ว่าก็กลับมาลงซ้อมได้นะฮะเว้นในรายของราฟาเอลวารานแล้วก็มาร์ติเนสครับที่ยังไม่สามารถกลับมาได้เพราะว่ามีโปรแกรมฟุตบอลโลกที่เพิ่งจบกันไปในนัดชิงนะครับแต่ว่ารายอื่นก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับนี่คือเรื่องแรกนะแล้วก็เรื่องของการคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงกันบ้างมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับสิบเอ็ดตัวจริงคาดการณ์สำหรับเกมคืนนี้นะครับตามข้อมูลจาก เอ็ม อี เอ็น เนี่ยก็มีการระบุกันออกมานะครับก็คือตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยมีในรายของ ดับเบิลยู ดี เค อาร์ นะครับแนวรับถ้าเกิดแม็กไวร์ไม่มีปัญหาอะไรเช็คความฟิตผ่านเนี่ยก็จะเป็นแม็กไวร์คู่กับลินเดเลิฟด้านขวาก็เป็นวันบิซาก้าแล้วก็ซ้ายเนี่ยก็เป็นลุคชอนะครับก็ตามปกตินะฮะหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปก่อนไหมถ้าเกิดแม็กไวร์ไม่พร้อมเนี่ยก็เป็นคาเซมิโร่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดพร้อมเอาตามนี้ก่อนนะครับส่วนแดนกลางเนี่ยจะเป็นสามคนก็คือคาเซมิโร่เอริกเซนบรูโน่ชุดเดิมที่ลงตัวที่สุดนะครับแนวรุกประกอบไปด้วยถ้าเกิดอันโตนี่พร้อมนะก็เป็นอันโตนี่นะครับแล้วก็มีมาร์คซียาวเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าแล้วก็เป็นมาคารัตฟอร์ดในตัวริมเส้นฝั่งซ้ายนั่นเองนะครับนี่คือสิบเอ็ดตัวจริงคาดการณ์นะที่มีการระบุกันออกมานะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นประเด็นร้อนแรงเลยก็คือโคดี้กักโปนะครับก็ผมต้องบอกก่อนนะฮะคือเช็คข่าวเนี่ยประมาณตีสี่ได้นะครับแล้วมันก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวก็เลยหลับไปนะครับแล้วก็อัดคลิปเสร็จก็คืออัพตามปกตินั่นแหละนะช่วงเวลาประมาณนั้นนะครับก็เช็คข่าวเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วตอนแรกเนี่ยข่าวโรมาโน่มันก็ชี้แจงจริงๆนะฮะว่าคือแมนยูเนี่ยยังคงสนใจแล้วก็ติดต่อไปตามปกตินะครับอย่างที่ได้มีการระบุกันออกไปนะครับซึ่งอันนี้ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับที่มีการอัพผิดพลาดขนาดนั้นนะครับเพราะว่าข่าวมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆซึ่งก็ขออภัยด้วยจริงๆนะครับข่าวมันเปลี่ยนแปลงเร็วจริงๆนะมันก็เป็นความผิดพลาดจริงๆนะครับส่วนจะกลับไปแก้ไขคลิปเก่าก็ไม่ได้ละก็มาขอแก้ไขคลิปนี้แล้วกันนะครับ โดยรายงานนะฮะที่มีการระบุกันออกมาจากโรมาโนแล้วก็ทาง พี เอส วี หรือว่า Official แล้วกันนะครับก็คือโคดี้กักโปเนี่ยก็จะย้ายไปร่วมทีม Liverpool นะครับจะมีการตรวจร่างกายหรือว่ามาอังกฤษในอีกไม่กี่วันข้างหน้าซึ่งมันก็ตรงกับสิ่งที่โรมาโนรายงานมาล่าสุดซึ่งก็มีการยืนยันตามนี้นะฮะทาง พี เอส วี ก็รายงานคล้ายๆกันนะครับเอ่อมีการคาดว่าเรื่องของค่าตัวเบื้องต้นของกักโปเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์นะครับแล้วก็จะมี add-on ที่จะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบ ล้านปอนด์ตามนี้นะฮะก็เป็นข่าวที่ช็อกกันไปผมตื่นมาตื่นสายหน่อยนะครับเพราะว่ามันนอนเช้ามืดแล้วนะครับตื่นสายหน่อยก็มาปุ๊บโอ้โหคือแบบกระแทกอย่างแรงเลยครับคลิปก็อัพไปแล้วด้วยนะฮะว่าแบบกักโปมีใจนะฮะเพราะว่าเอาข้อมูลโรมาโนมาก่อนหน้านั้นไม่กี่ชั่วโมงก่อนนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงแบบรวดเร็วจริงๆนะฮะอ่ะก็มาแก้ไขตามนี้นะครับแล้วก็ข้อมูลทางด้านอื่นๆนะครับที่มีการ confirm เนี่ยก็มีข้อมูลจาก บี บี ซี นะครับนักข่าวของ บี บี ซี เนี่ยออกมายืนยันนะว่าแมนยูเนี่ยมีการพูดคุยพิจารณาการดึงตัวกักโปจริงอ่ะอันนี้ยืนยันได้นะครับแต่ทางโคดี้กักโปเนี่ยไม่เคยเป็นเป้าหมายที่แท้จริงของสโมสร Manchester United เลยนะครับตามที่มีการรายงานกันออกมาในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาหรือว่าในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานั่นเองนะครับโดยฝ่ายแมวมองของแมนยูเนี่ยไม่เคยมั่นใจเกี่ยวกับระดับการพัฒนาของกักโปแม้แต่น้อยนะครับนี่คือรายงานข้อมูลจาก บี บี ซี นะไม่ใช่ทางไซมอนสโตนนะเป็นนักข่าวอีกคนหนึ่งนะครับแล้วก็ข้อมูลอีกเรื่องหนึ่งที่มีการระบุกันออกมาครับว่าสาเหตุสำคัญที่แมนยูเนี่ยพลาดดีลนี้เพราะว่าอะไรนะครับตามรายงานจาก Daily Mail เนี่ยมีการระบุกันออกมานะครับว่าบอร์ดระดับสูงหรือว่าทีมงานซื้อขายนักเตะแป๊กในดีลนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีหลายๆดีลนะครับที่สโมสรแมนยูเราเนี่ยเคยโดนปาดหน้ามาก่อนนะครับแล้วก็รอบเนี้ยมันอาจจะเจ็บแสบหน่อยเพราะว่าเป็นคู่อริร่วมลีกกันเลยนะครับคู่แค้นร่วมลีกกันเนี่ยมาปาดหน้าแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าข่าวกับ Liverpool แล้วก็แมนยูเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับกักโปมาแบบต่อเนื่องในช่วงหลายเดือนหลังๆมานี้นะครับ Daily Mail เนี่ยมีการระบุเพิ่มเติมนะครับว่าส่วนสำคัญจากนโยบายของทางเจ้าของสโมสรก็คือตระกูลเกลเซอร์นะครับที่มีการอนุมัติให้จอห์นเมอร์เทอร์ผู้อำนวยการทางด้านฟุตบอลทำการแค่มีการยืมผู้เล่นในการเสริมทัพให้กับเอริกเทนฮากเท่านั้นในช่วงมกราคมนะฮะแล้วก็มีการบอกปัดที่จะเทงบประมาณก้อนโตเพื่อซื้อนักเตะรายใหม่นะครับทำให้นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทางสโมสรแมนยูเนี่ยแป๊กไปนะครับอีกเหตุผลหนึ่งเนื่องจากว่ามันอยู่ในช่วงที่ทางสโมสรจะมีการเปลี่ยนถ่ายเจ้าของทีมนะครับหรือว่าทางตระกูลเกลเซอร์เนี่ยมีการประกาศขายทีมนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยก็ไม่อยากที่จะลงทุนเม็ดเงินก้อนโตในการเสริมทัพนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลอีกเรื่องหนึ่งนะที่มีการระบุกันออกมาจาก Daily Mail นะครับเหตุผลสำคัญที่แมนยูไม่ซื้อโคดี้กักโปหรือว่าแป๊กในดีลนี้ทั้งๆที่ก็มีข่าวร้อนแรงแล้วก็มีการติดต่อพร้อมๆกับ Liverpool แต่ว่าแมนยูไม่ดำเนินการต่อนะครับสุดท้ายกักโปก็ไป Liverpool เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ส่วนบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากเนี่ยนะครับก็น่าสนใจนะฮะเอริกเทนฮากเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์นะครับว่าก็ออกมายอมรับแหละว่าสโมสรแมนยูเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมองหาศูนย์หน้ารายใหม่เข้ามาทดแทนคริสเตียโนโรนัลโดนะครับเรื่องแรกเนี่ยมันมีแรงกระตุ้นอาจจะออกมาจากสโมสรของเราเองก็ต้องลองดูในรายของกานาโช เอลองกา เปสตี้ซึ่งโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในฟุตบอลโลกในและในการฝึกซ้อมด้วยนะครับนั่นคืออย่างแรกอย่างที่สองก็คือเราเนี่ยเสียกองหน้าไปนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราต้องหากองหน้าเข้ามาทดแทนแต่มันก็ต้องเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องมารอดูกันนะฮะว่าจะเป็นนักเตะรายไหนนะครับนี่คือสิ่งที่เทนฮาก confirm นะว่าคือก็อยากได้ศูนย์หน้ารายใหม่เข้ามาทดแทนแหละก็มีสองทางเลือกตามนี้นะครับทั้งนักเตะที่มีอยู่แล้วก็นักเตะที่ซื้อกันเข้ามาใหม่นะครับทีนี้การพลาดโคดี้ กัคโปเนี่ยมันก็น่าจะชัดเจนนะว่าเป้าหมายของแมนยูที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ใช่แบบแนวรุกทางด้านข้างนะครับมันต้องเป็นแนวรุกหรือว่ากองหน้าตัวเป้าธรรมชาติไปเลยนะครับเราก็น่าจะมีการจัดเรื่องของตัวเลือกหลักๆไว้ได้แบบเป้าหมายที่แท้จริงแล้วแหละนะครับกองหน้าที่น่าจะมีโอกาสจริงๆเนี่ยนะฮะในตอนนี้นะครับมันก็มีไม่กี่คนนะแล้วก็มันน่าจะเป็นดีลที่ยากแหละที่จะซื้อกันในช่วงมกราคมเนี่ยก็น่าจะเป็นในรายของพวกแบบโอซิมเฮนนะฮะที่เป็นกองหน้าไปเลยหรือว่ารามอสที่เป็นกองหน้าไปเลยนี่คือตัวอย่างนะฮะที่ผมยกรายชื่อกันขึ้นมานะครับแต่ก็รอติดตามกันดูนะครับไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนละเพราะว่าในรายของกักโปเนี่ยแมนยูก็ไม่ได้แล้วนะฮะส่วนรายอื่นๆก็รอติดตามกันตอนนี้ก็มีข่าวหนักก็คือชัวฟิลิกก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับส่วนประเด็นของเดวิด เดเคอาเนี่ยนะครับก็มีรายงานกันออกมาเหมือนกันนะครับว่าแมนยูเนี่ยมีการพูดคุยกับตัวแทนนะครับแล้วก็ตัวของเดวิด เดเคอาเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ซึ่งแน่นอนครับว่ามันก็มีทิศทางที่อยู่ในเชิงบวกมากๆในการพูดคุยสัญญานะครับแล้วก็สัญญาเนี่ยอาจจะมีการตกลงกันได้นะฮะเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยที่เดวิด เดเคอาต้องลดลงนะครับแล้วก็อาจจะมีการต่อสัญญาราวๆ สองถึงสาม ปีอะไรประมาณนั้นนะครับนี่คือข้อมูลที่มีการรายงานกันออกมานะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจนะครับก็ขออภัยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอโทษกันอีกครั้งหนึ่งนะที่รายงานออกไปแบบนั้นนะครับเพราะว่าข่าวมันเปลี่ยนแปลงเร็วจริงๆนะครับก็มาแก้ไขให้แล้วนะฮะในประเด็นของกักโปนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ